ดูครับ
เนาะ
แม่ เต็มเอียดเลยพี่น้อง
มันต้องงี้
โอ้ย
เอารังขาดไปเลย
โอ้ย เดี๋ยว
ขึ้นมาใหม่ก็ไอ้นี่คักกว่าเดิมตัว
โอ้ย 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 น้องเอ้ยไม่ไหวแล้ว เต็มเลย
เอาทิ้งไว้แล้วไม่ต้องเอาเวลาแล้วไง
เอาโอ้โหน้ำหวานยังใหญ่เลย
เออ อุ้ย
โอ้หน่อย โอ้ย
เดี๋ยวไปถ่ายเป็นวิดีโอนะ โทรศัพท์ที่ไหนถ่ายชัดมากเลยเดี๋ยววางสาย
โอ้โหพี่น้องเอ๋ย มันเต็มมันใหญ่มันล้นมันโอ้โหรังแรกก็ใหญ่แล้วครับรังนี้ก็ไปโอ้โหชนะเลยครับผม
นะ
จุกระอเมบังบกรุปเนี่ยครับผมสวัสดี FC และพี่น้องทุกคนที่ครับมาอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอกเช่นเคยวันนี้พามาหาผึ้งหามิ้มกับพรานมุมครับผม เขากำลังจัดเตรียม พื้นที่อยู่ครับเจอแล้วหนึ่งรังครับผม รังใหญ่อยู่เดี๋ยวพาไปดูครับ มาแล้วแต้มแรกมาแล้วครับผม ฮะ
น้ำไม่ราบ
น้ำไม่ราบ โอ้โหจะขี้เดี๋ยวจะแหวกยังไงวะเนี่ย
อาจจะต้องเข้าทางนี้ก็ เดี๋ยว
สุดจัดอีกแล้วครับ โอ้รังสวยด้วยนะพี่น้อง โอ้ยน้ำหวานดีเฮ้ยมุม น้ำเต็มเลยว่ะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินตั้งไกลครับปากคลองแล้วพี่น้องพ้นไปแล้วฝากฝั่งหนึ่ง เพิ่งมาเจอรังแรกครับ หลุดพ้นจากสายตาพันใหญ่ไปได้ไงเนี่ยโอ้ พันใหญ่แต่ไม่ใช่พันมืออาชีพเนี่ย
อย่าไปบูลลี่เขา
ของนี้มันต้องอยู่กับความชำนาญ แต่ดีแล้วแหละ ไม่งั้นเธอมาหาเก่งเกินมันไม่เหลือถึงเรา พี่น้องเอ๋ย อย่างเต็มเลย นี่น้ำเต็มครับ แต่การโดดพรานมุมโอ้น้ำเต็มอักลากเลยครับโอ้สวยจุ่มกลุ่มเลยโอ้ย
เกลียด
เกือบแล้วครับ
กิ่งมันเยอะ
โอ้โห มีให้เสียวครับ
โอ้
เดี๋ยวเอาไม้เซฟฟี่มาผมถือให้
เดี๋ยว รังน่าจะคืนเขานะ
มาแล้วครับ โอ้โห
รังคือ
มันไม่สวยโอเค อันนี้อร่อยได้ค่อย เดี๋ยวแพ็คให้โอ้โหน้ำหวานครับ พี่น้องจ๋า น้ำหวานสดจุ่มกุ้มเลยพี่น้องเต็มถึงข้างล่างเลยครับ ป๊าดคัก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 ขนาด โอ้ยสดจุ่มกุ้มครับโอ้โหดูเกสรโคตรเยอะเลย <laughs> อ่ะโอเค ผมกำลัง แพ็คอยู่แขวนอยู่ครับเดี๋ยวเรามาแพ็คกันดีกว่าโอ้สวดใหญ่จริงๆครับ สนอมสนอมเอาละครับพี่น้องเอ๋ย ติดแล้วถ้าติดนิดนึงก็ติดละ มีควันไหม รังที่สองครับ เจ็บเฮ้ยบานเฮ้ย รังที่สองรังที่สอง นี่ รังมันเล็กแต่ว่ารังแรกน้ำหวานดีนะพี่น้อง เราอยากรู้ว่ารังต่อไป
ระวังร่วงนะ
ลองดูเป็นทางชันนะ ติดคลองครับ น้ำทรงคือบ่ โอ้โหระวังเบาๆนะ
อ๋อติดตาอยู่
เอ้ยยอ น้ำหวานติดตายอีกแล้วครับ ระวังด้วยนะอย่ายืนพลาดนะดึงกิ่งขึ้นมา แป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะผมล้มให้ โอ้ เอาตัวหัวน้ำหวานพอเนาะ โอ้
จับเลย
เดี๋ยวแขวนครับ
มาไปเดี๋ยวรังมา
ทำมือแขวนรังครับโอ้โห สุดจัดอีกแล้วพี่น้องน้ำหวานเต็มอักเลยครับ สนามอีกแล้วพี่น้อง โอ้เจ๋วเจ๋วไปแพ็คครับผม เอาละครับผ่านไปไม่นานรังที่สามมาแล้วครับผม ข้างทางครับ พามุกำลังเตรียม จุดไฟครบอยู่ โอ้ แบกมาไกลพอสมควรพี่น้อง ดูครับ โอ้ โอ้ยลมลมลม รังสวยรังสวย โอ้ โห หัวน้ำไหม ไม่พี่น้องเอ๋ย ขอ safety ครับ ให้ดูเกะ โอ้โห ดูครับ
เนาะ
แม่ เต็มเอียดเลยพี่น้อง ปิดตาสนิทครับฉาบปูนครับ พระมุมบอกว่าอย่างนี้เขาเรียกฉาบปูน โอ้โห มิ้มประมาณ2 เดือนกว่าครับ 2-3 เดือน ครับ รอสักครู่
โอ้ลองเบาๆเนี่ย
โอ้โห
ไม้ผุ
มันไปติดเนี่ยรังนึกว่าพารัง ตกใจหมดเลย
โอ้โหโดน
เอาละเอาละ รอสักครู่รอสักครู่
มันปฏิเสธไม่ได้ไม้มันเยอะ
ฮะ
ไม้มันเยอะมันก็เลยโดน
โอ้ โดนรังไม่เป็นไรแต่จะโดน
หัวดิ
หัวน้ำหวาน
โดนไปแล้ว
โดนไปแล้ว
โอ้โหติดอะไร โอ้หลายอย่างครับ
ระวังนะผมเคย เข้าตัดงั้นแหละแล้วก็ตก <laughs> โดนหัวน้ำหวานแตก ป๊อดโคตรลัง รถใจเลยพี่น้อง
รังขอนะครับ
โอ้โหลังนี้ขอครับ สวยจริงๆ โอ้โหเห็นไง สุดยอดครับ
ไปเอาถือไป
เทผมถือว่ะ
เอาไปก่อน
ป๊อดคักเท หัวน้ำเต็มไม่มีช่องว่างให้เหลือเลยครับ มีขโมยนี่นิดหน่อย น้ำเต็มเอียดเลยครับ ไม่ โอเค หาต่อครับผม ตามหารังที่สี่ครับ สนอมอีกแล้ว เอาละครับรังที่สี่ครับพรานมุมเจออีกแล้วครับ รังเก่าต้นเก่ารังใหม่ต้นเก่าต้นเก่าปีที่แล้ว แล้วคนปีนก็
คนเดิม
คนเดิมคนเก่า
เมื่อวานโชว์เอาผึ้งหลวงให้ดูแล้ว
อ๋อโอ้โห โชว์รังเดียวหากินได้ตลอดเลยจุดอย่าง
เดี๋ยวผมจุดให้คุณขึ้นอะไรนะ
โอเค พร้อมนะต้องพร้อมนะ
ต้นข่อยต้นเดิมครับ
โอ้คมจริงครับมีโซโล่ของแท้ครับ นี่ โอเคเนาะไม่ต้องเบาหลาย มันจะปีนยังไงวะเนี่ย โอ้โหหลังมาเลอะเลยเฮ้ย
มองยากนะท่านผู้ชม ไม่เท่าไรครับก็โดน
มาแข็ง
มดแดงกัดเลยครับ
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นทางนู้นไหม
ไหน
ทางนู้น
นะ ทางนี้นี่แหละ แต่กิ่งมัน คุณถ่ายอะไร
ก็คุณถ่ายคุณตัดอยู่นะ
มันเห็นอยู่เหรอ
เห็นสิครับ
โอ้ นี่แหละคือคำถาม
เนี่ย ไม่มีก็
คุณชอบถ่ายอะไรที่มันไม่ใช่คนไม่ได้โฟกัสคนอ่ะเนี่ยแหละที่ผมข้อมูลนี่แหละ
แบบ
ถึงต้องตั้งคำถามครับ
ตั้งคำถามมีข้อสงสัยตลอด กลางคงจะตัด เอาไว้นู่นเลยครับ
เออ
เอาแล้วเอาแล้ว หมดแสดงสกรัมแล้วครับ
โอ้โห
พันมาบอกว่าจะนั่งกินข้าวแถวนี้โอ้ไม่น่าอยู่ได้แล้วครับมดแดงเยอะ ปุ๊บมุดอีก
โอ้โหหมดแดงเพียบเลยครับ
รีบมุดรีบตัด
แม่มาเจอ ถูกรังด้วยนะ ต้นเดิมเลยนะต้นเดิม
ดูหัวน้ำหวานก่อนติดไหม
ฮะ
ถ้าไม่ติดจะได้
ยังไม่เจอเลย
ไม่ต้องเอา
โอ้ยมีมดแดงเป็นพันเลย พันตัวเลยเหรอ
รีบตัดเลย
ฮะ
ตัดเลยทั้งนั้นอ่ะ
ไม่ลูกพี่อยู่กิ่งใหญ่แท้
เอา ลองดูล่ะ ลองโซโลของแท้ดู
โอ้มดแดงกัด โอ้
อ้าวรีบตัดมาเลยตัดปลายแล้วก็ตัดทิ้งเลยทั้งนั้นอ่ะ
เดี๋ยว
มันเอายากเนาะ
โอ้
เอาเราก็
โอ้
นึกว่าตัดคอนแล้ว
โอ้กัด หมุนใหม่พี่น้อง ตีไม่ถึง โอ้ยกัดหน้า คราวที่แล้วถอดเสื้อทำนี่ถอดเสื้ออีกแน่นอนเลย โอ้ยกัดตา โอ้ย ไม่เป็นล้านตัวเลยมั้งเนี่ย
เฮ้ยระดับผ่านแล้วไม่กลัวอะไรก็ตัดเลย นะครับเอาแล้วครับ พานเมานี่ ไม่ถูกกับ มดแดงนะครับ
<laughs> เต็มหน้าหมดเลยครับ
บอกแล้วทรงโลของแท้ครับมันต้องงี้
โอ้ย
เอาให้รังขาดไปเลย
โอ้ย เดี๋ยว โอ้มีน้ำหวานอยู่น้ำหวานใหญ่น้ำหวานใหญ่
เอา ตัดเลยตัดเลย
โอ้ยไอ้ทิศเอ้ย กัดอะไรกูตั้งนานเนี่ย ปล่อยกูมั่งเหอะ
นี่แหละความลำบากครับ
โอ้ย โอ้ยกูอยากจะร้องไห้
อีกน้อยอีกน้อย อีกน้อยอีกน้อย
โอ้ยมีเป็นล้านตัวเฮ้ย
โอ้ กัดกัดกัดพุงกูแล้ว
โอ้เดี๋ยวเติมเชื้อเพลิงให้หน่อย หมดแล้ว เชื้อเพลิงหมดครับ โอ้ย
ดัดเลยไม่กลัวอะไรล่ะ โอ้โอ้โอ้อันนี้ก็
โอ้ย เดี๋ยวขึ้นมาใหม่
อะไร
ขึ้นมาใหม่
ขึ้นมาใหม่มันก็ไอ้นี่คักกว่าเดิมตัว
โอ้ย โอ้ย ยองเอ้ยไม่ไหวแล้ว เต็มเลย
เอาทิ้งไว้แล้วไม่ต้องเอาเวลาแล้วไง
เอาโอ้โหน้ำหวานยังใหญ่เลย
เออ อุ้ย
โอ้หน่อย โอ้ย โอ้ย มุดจุกก้ามดาครับ
หยุดก่อน
มีไหมนะ
พานเหมาใส่เสื้อผ้าแล้วนะ เดี๋ยวจะเริ่มกันใหม่
เอาใหม่ครับ
นับหนึ่งใหม่
ใหม่ครับ
ไม้เซลฟี่พันมุมสุดแค่นี้บ่ นะครับ
ขอเวลาสักครู่ เดี๋ยวรวบรวมความกล้าแป๊บนึง
มาตอมไว้เท่าไหร่
จุดยัง เนาะ เดี๋ยวค่อยจุดกันเลย
ไปจุดรถให้ทั้งนี้
ขึ้นทางไหนทางเดิม โอ้โหกัดตัว
โอ้ยกัดพุง
โอ้โห น่าสงสาร ไหวไหมล่ะ โอ้ยเถาวัลย์หนึ่งอะ เออ เกี่ยวพอเถาวัลย์แท้ๆเลย มายัง จะบอกมายัง
มาแล้ว
มึงจะแบกมึงจะบอกมดแดงนะ
ไหน ก็เดี๋ยวโดนให้
ถึงบ่
ถึง
เป่าเลยครับมันฟื้นแล้ว
เดี๋ยวนะ
เป่าได้เลย
โอ้อุปสรรคเยอะจริง ว้าย อ้าวนี่ลนเต็มๆเลย ขึ้นไปโหลด
นำลุยครับลุย โอ้โห10 ตัวแล้วพี่น้องเอ๋ย มันมาทางหลังแล้วครับ
อ่ะนั่นแหละครับโยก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 อีกหน่อย ไกลแล้ว ไม่ต้องจับหรอกมัน
กันตาผม
เดี๋ยว มันติดทวันโอ้โห น้ำหวานแตกแล้ว
มันกัดดวงตาผม
เดี๋ยว
เร็ว โอ้ยทั้งหลังเลยพี่น้องเอ๋ย
อะไร
ไอ้พึ่งสิ
พึ่งทำอะไรทางกลาง
มดแดงสิ
อ๋อนึกว่าพึ่ง
โอ้โห
ไป
มดแดงเลย โอ้โห มาทั้งหัวมาทั้งหลังอ่ะ
ไปย้ายของไปก่อนดีกว่าเพราะว่าตรงนี้มันเยอะ
เอาดิเดี๋ยว ผมเอากรรไกรก่อน
นี่มาแล้ว
เอามาแล้วเหรอ
เก็บของเลย
หลังที่5ครับหลังจากกลับขับมากี่โลนี่
เกือบ10อะเป็น10มั้ง
10 กว่า10 ถึงยก10 โล แต่หลังที่4มานี่
ไม่หมานเลย
มาเลยครับไม่เจอเลยครับไม่ต้นคอยล้มอย่างดีอะไรอย่างดีไม่เจอครับ
หัวน้ำหวานน่าจะ แจมอยู่เพราะว่าเมื่อกี้เห็นตัวกินเกสรเยอะ
ทางนี้พระมุมมีคนเจอครับ ทางใหญ่มาก มาลักกักแน่นอนพี่น้อง โอ้ตัวมาแล้วตัวมา ลมมันไม่มาหา มันไม่ไปหาผึ้งโอ้ ไอ้ชา
เบาๆต้องเบาๆ
ไม่มีคนตัดเลยบ่เนี่ย ไม่มีคนมาหาแล้วว่ะ
รอยมีคนมาหา
พอมีคนมาหาครับแต่เขาหาไม่เจอครับโอ้ยว่ะ
เนี่ยเขาจะตัดอีกรังหนึ่งแล้วก็ย้ายมาตรงนี้มั้ง
เป็นไปได้หรือไม่ก็มาเจอตอนรังอ่อน ก็เป็นไปได้อีก
แต่จะตัดทำไมล่ะ
ก็ตัดแบบอยู่ไง ใช่ไหม โอ้แต่หัวน้ำใหญ่จริงพี่น้อง มาเลยครับ ไซโล ผ่านมุมก็ชอบสีโอ้โห ใหญ่ใหญ่เท่าน้ำแข้งเลยเว้ย ใหญ่โอ้โหตัดดีๆนะ พี่โอ้โหมันใหญ่เกินเนี่ยใหญ่ๆแบบนี้ถ้าเกิดเสียหายนะ เสียดายเลยอ่ะ มีแต่พานคนอื่นเขามาเห็นนะโอ้รอยตัดครับ ไม่เกี่ยวกับเรา โอ้โหพี่น้องเอ๋ย ปิดตาไม่หมดก็จริงแต่ว่าไอ้ที่ปิดนี่คือแบบอลังฉางเหลือเกินครับ
น่าจะต้องแตกเพราะว่ามันหลายกิ่ง
เฮ้ยมันอยู่ที่ฝีมือว่ะ เอากระบอกฟันไปไกลๆก็ได้ มันเกะกะ ไปให้ดูอะไรให้ดูน้ำมันครับ โอ้ จวด
ระวังตัดยากนะเข้ายาก
ค่อยตัดครับ
แหวกมาได้เลย
ค่อยเล็มครับ ตัดแล้วจะดึงเลย ค่อยๆ โอ้ยคันครับ
ดูดิ
รังที่ห้า ต้องใจเย็นๆนะพี่น้อง
แตกไปแล้ว
ฮะ
แตกไปแล้วตรงนี้
อ๋ออันนั้นกิ่งนั้นมันแตกไม่เป็นไรมัน เอ้ยไอ้กิ่งที่ยื่นออกมาน่ะ นั่นนั่นแหละ ตัดไปก่อน กิ่งเสียงครับกิ่งเสียง
เยอะจัด
หนักไหม
เอารังไว้ให้เขาเนาะ
โอ เค
สลัดก่อน
สลัดนะครับ โอเค โอ้ยนะครับช่วยจับทางแป๊บนึงครับ อ๋อ
เกสรเยอะมาก
น่ากินจริง โอ้เดี๋ยวให้พันมุมแขวนนะครับ เรามาดูรังกัน
เอาไป ตัวเยอะเอาไป
เอาละครับโอ้โหพี่น้องเอ๋ย ดูครับ เกือบเต็มครับผม ขนาดนี้ก็แจ่มแล้วพี่น้อง สุดยอด ไปครับ
ตะกร้าอยู่ไหน
ข้างนอก
ฮะ ไม่ได้เอา
เอาละครับพี่น้องเอ๋ย รังที่6มาอีกแล้วครับ
บ่อเดียวกัน
บ่อเดียวกัน
คนละฝั่ง
คนละฝั่งครับ โอ้โหรังใหญ่อีกแล้วครับผม
แต่อยู่ลึก
อยู่ลึกนู้นเลยพี่น้องอยู่ไกลโคตรเลย
มองไม่ออก
เกือบติดตะลิงครับ เข้าทางไหนทางนู้นบ่ ไป ทางมุมนำไปครับ ใหญ่อีกแล้วใหญ่อีกแล้วโอ้เชือกเท้าหลุด
หัวหวานไอ้เป็ด
โอ้ยระวังระวัง
เจอทางเข้าสิ
ลึกไหม
ฮะ
ลึกไหม
ลึก มุดมาได้
อ๋อ เดี๋ยวฟังสักครู่นะครับ ทำผมเปิด โอ้เห็นรังแล้วเห็นรังแล้วไม่ลึกมากไม่ลึกมาก ยังไงอยู่ตรงนี้ไง นี่ เดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่
เดี๋ยว
ได้ยินชมกันเร็วๆนี้ครับดึงครับดึง ใหญ่จริงๆครับรังนี้ การันตีเลยพี่จ๋าสองรังใหญ่ๆครับ ป๊าดรังนี้อันนี้ผมเจอครับผม ต้องให้เครดิตตัวเองด้วยนะ โอ้โห วันนี้เจอถือว่ารังสวยๆนะวันนี้ ถึงจะหายากก็เหอะ
โอ้โห
โอ้โห
กว่าจะเข้าถึงแบบ มีเนาะ
มันคือถ่ายรูปตุเลยอะไร
เคลียร์ให้ได้ก่อน
ไม่มีภาพปก รอสักครู่ครับ รอให้ชัดกว่านี้ก่อนโอ้โห แม่เจ้า สวยกว่ารังแรกอีกครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้โห
โอ้โหน้ำหวาน
ป๊ารังนี้เต็มเลยพี่น้อง เต็มเอียดเลยน้ำหวานแต่ไม่ปิดตานะ ผมดูเอาโทรศัพท์ออก ไปยังไม่ปิดตายังไม่ปิดตา โอ้ มันจะอึ้งอยู่ครับลืมเอาโทรศัพท์ไปเอาเลย อันนี้
ติดอะไรไหม
โอ้ โหหนัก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 เลยเนาะ เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปครับ ถอยมาถอยมาที่กะพันมุมครับ โอ้โห ลองทิ่มนะระวังไม้ทิ่มนะ ป๊อด โอ้โห ไม้ใหญ่ โอ้
แรงนี้ต้องขออีกแล้วครับ
เดี๋ยวนะ
ถ่าย
โอ้โห โอ้โหได้แล้ว
โอ้โหหัวน้ำหวานแดง
ใหญ่จริง
เดี๋ยวไปถ่ายเป็นวิดีโอนะ โทรศัพท์ที่นี่ถ่ายชัดมากเลยเดี๋ยวลองถ่าย
โอ้โหพี่น้องเอ๋ย มันเต็มมันใหญ่มันล้นมันโอ้โหรังแรกก็ใหญ่แล้วครับรังนี้ก็ไปโอ้โหชนะเลยครับผม
มา
ไปเลย ไปเลย โอ้โหสุดยอดครับ แม่ สวยจริงๆ ไม่มีที่ติเลยพี่น้องรังใหม่ด้วยไม่ถอดสักตัวครับ
เอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ดู
แป๊บนึง ถ่ายวิดีโอลงคลิปสั้น คลิปเรียว
ลอง iPhone ดูกันเลย
ไปเจอผึ้งหลวง แต่เราไม่กล้าตีครับ
รังทับฝ่ามือ
ใหญ่เกินหัวหน้า
<laughs> เจอทั้งที โอ้ย แย่แย่แย่
รังวานขนาดนั้นได้ตั้งร้อยน้ำหวานเกือบ100 โลแล้ว รังนี้ไปก็ไม่บ่แบกกลับบ้าน <laughs> ต้องเหมามันกลับบ้าน
ตะกร้าน่าใส่ไม่ไหวก็เลยไม่เอา
โอ้เกินไป
รังอยู่นู่นครับ ตอนนี้ปีที่แล้วก็ได้นะ
ใช่
ปีนี้ก็ได้อีกแต่ว่ารังเล็กกว่าเดิม
นี่ก็เดิม
รอพานเมาขึ้นไป โซโล่ครับ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นทางไหน โอ้ขึ้นทางไหน มุดเข้าไปทางโน้น ขึ้นไม่ได้แต่ติด เอาควันไปลมก่อน มันไม่มีทางขึ้น เกี่ยวไว้ก่อน อันนั้นแหละ สิ่งขวางเยอะเหลือเกินครับ
เมื่อยโอ้
ฮะ
สองเท
ฟอ
เออ
ฮะ
อ่ะ
ถ้าฟอแขวนไว้เขาคืนเถอะ
ให้ดูก่อนอ่ะ ได้ไหมมองไม่เห็น
ปล่อยไหม โอ้ท่านผู้ชมครับฟอครับฟอมาเลย
ออกมาเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราวางไว้ให้เขาคืนครับ
อ่ะไป
ให้เขาฟักตัวคืนอ่ะ รอดตัวมาเหมือนเดิม
โอ้โหครับ เออ ไม่สนอมเลยครับ ไปครับผม โอ้ยคันดีไม่มีมดแดงครับ